เออพี่ครับพี่ครับเสื้อขาวครับฟังเพลงอะไรครับคนเนี้ย
เหมือนเพื่อพ่อครับ
เฮ้ย line up line up
กูแบบตาเล่นไปแล้ว
มีต้องตาหนึ่ง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอีโซมันใส่หูฟังด้วยเหรอวะ AirPods อ่ะ
ใช่ดึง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 
อาฮูอาฮู ออกนะกูว่า
คือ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 เราจะเดินเอาตังเราไปให้ฝั่งตรงข้ามคนละพันได้ไหมไอ้เหี้ย
ว่าไงนะ ไม่
ฝั่งตรงข้ามมันโคฮะ
ไม่ว่า ว่า
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
โอ้ย
ช่วยกูด้วย เฮ้ยนี่มัน you are my special
มาเพื่อน
Oh yeah! Monster on the loose!
เฮ้ยหลุดมือ
ไอเด็ก